ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงสุดท้าย โดยเหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง เดือนเท่านั้น ซึ่งการลุ้นแชมป์ตอนนี้เหลือม้าเพียงแค่ สอง ตัว ซึ่งก็คืออาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนการลุ้นท็อปโฟร์ก็สูสีไม่แพ้กัน เพราะตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ สาม สเปอร์อันดับ สี่ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ ห้า มีแต้มเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนน รวมทั้งยังไม่สามารถมองข้ามทีมอย่างลิเวอร์พูลได้เป็นอันขาด ซึ่งถึงแม้ว่าทีมในโซนบนจะสู้กันได้อย่างสนุกสูสี แต่ในโซนท้ายตารางตอนนี้ก็กำลังเดือดไม่แพ้กัน เพราะปัจจุบันทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันมีแต้มห่างจากคริสตัลพาเลซทีมอันดับ สิบสอง เพียง เจ็ด แต้มเท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่าผลการแข่งขันเพียงแค่ สาม เกม ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอันดับของสโมสรได้ในทันที ไม่น่าเชื่อว่าแต่ละทีมในกลุ่มท้ายตารางมีคะแนนห่างกันเพียงไม่กี่แต้มเท่านั้น ซึ่งฤดูกาลนี้ถือเป็นหนึ่งในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดบนลีกสูงสุดที่ดูเดือดที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เพราะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าฤดูกาลนี้มีหลายทีมที่ต้องมาลุ้นหนีตกชั้นกันแบบเซอร์ไพรส์หนึ่งในนั้นก็คืออดีตทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัยอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ต้องมาหนีตกชั้นกับเขาด้วย แถมยังมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือไปแล้วอีกต่างหาก หลังจากล่าสุดเพิ่งแยกทางกับแบรนแดน โรเจอร์ ส่วนเอเวอร์ตันหนึ่งในหกทีมที่ยังไม่เคยร่วงชั้นจากพรีเมียร์ลีกรวมกับเหล่าบิ๊กทีมอย่างอาร์เซนอล สเปอร์ เชลซี แมนยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลก็ต้องมาลุ้นเสียสถิติดังกล่าวในฤดูกาลนี้ ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยก็ต้องมาลุ้นเหนื่อยแบบไม่น่าเชื่อ เพราะตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาขุนค้อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปในทุกๆปี และมักจะเป็นตัวแสบกับบิ๊กทีมอยู่เสมอ นอกจากนี้ทั้งคริสตัลพาเลซ วูล์ฟแฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตัน และลีดส์ยูไนเต็ดบรรดาทีมที่มักทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ ต่างก็ต้องมาลุ้นหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน ฤดูกาลนี้จึงกลายเป็นฤดูกาลที่การหนีตาย สนุกเร้าใจไม่แพ้กับการลุ้นแชมป์เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเชื่อว่าไม่มีทีมไหนต้องการร่วงชั้นจากพรีเมียร์ลีกลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอย่างแน่นอน